บอลเชิญยิ้มเผยชื่อใหม่หลังประกาศเลิกใช้ฮาไม่จำกัด หลังกำลังตกเป็นประเด็นที่แฟนๆต่างสงสัยกันเป็นอย่างมากสำหรับหนุ่มบอลเชิญยิ้มที่ล่าสุดได้ออกมาประกาศจะเลิกใช้ชื่อคอนเสิร์ตฮาไม่จำกัดแต่ก็ยังจะใช้ชื่อนี้จนถึงสิ้นปี 2563 และปีหน้าจะเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ ล่าสุดหนุ่มบอลก็ได้ออกมาเผยว่าตนกับบริษัทเซนเจ้าของลิขสิทธิ์โลโก้ฮาไม่จำกัดไม่ได้มีปัญหากันแต่อย่างใดแต่ว่าหลังจากนี้ชื่อของวงเราต้องเปลี่ยนเพราะใช้ชื่อคอนเสิร์ตนี้มา2 ปีแล้ว แล้วตอนนี้เราก็ไม่มีพี่โรเบิร์ตบางทีมันมีปัญหาไปถึงบริษัทคือต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างแจ๊ดก็มีวงของแจ๊ดเราก็มีวงของเราก่อนหน้านี้ก็จะเป็นนักคอมบอลโรเบิร์ตแต่ณวันนี้บริษัทฮาไม่จำกัดคนรู้จักงานจ้างเราก็เลยต้องใช้ชื่อบริษัทฮาไม่จำกัดตามน้ำมาจนถึงณวันนี้เราเลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากเอาชื่อไปมีปัญหากับบริษัทเซนบางทีไปไม่ครบเราก็ไม่อยากให้มันไปกระทบกระเทือนทางบริษัทไม่อยากให้มันรู้สึกว่าเกิดปัญหาและไม่ได้มีเจตนาที่จะมีปัญหากับบริษัทแต่อย่างใด ซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตามหนุ่มบอลก็ได้ออกมาเผยถึงชื่อใหม่โดยมีชื่อวงว่า Joker Family นั่นเองค่ะ